สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมีแสงแดดเนาะเราก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศแล้วก็ มาดูนะคะว่าผักป่าในสวนของเรามีอะไรบ้างเนาะอย่างแน่นอนช่วงนี้ก็เห็น เราคนอื่นก็จะต้องไปหาผักป่ากันที่มันเกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะวันนี้เราจะพามาดูในสวนของเราว่ามันมีผักป่าอะไรบ้างที่ขึ้นอยู่ในสวนของเรานะหนึ่งด่านแรกที่เราเจอก็อยู่หน้าบ้านนะอันนั้นก็จะเป็นเรียกว่า ผักหนามนะคะซึ่งเขาก็จะสามารถกินได้เนาะก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันถ้าอันไหนไม่ถูกก็ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะเพราะเป็นความรู้ใหม่ๆเนาะบางทีเราก็อาจจะคิดถูกคิดผิดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เรามาส่องดูนะว่าหนึ่งมีผักป่าผักหนามสองแล้วก็จะมีผัก จะเรียกว่าอะไรนะ ต้นหญ้าตั๊กแตนด้วยนะในบ้านของเราในสวนหลังบ้านต้นหญ้าตั๊กแตนแล้วก็มี อะไรนะผักฟันสิงโตก็มีเยอะมากๆเลยแล้วเขาก็ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะแล้วก็จะมีผัก อันเนี้ยน่าจะเป็นผักตำลึงฝรั่งเนาะก็เอาไปทำต้มจืดอะไรก็ได้เดี๋ยวจะเก็บไปฝากพี่สาวแล้วก็จะมีผักชีล้อมนะถ้า อันไหนมันไม่ถูกช่วยคอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวเอาไปให้พี่สาวเขาก็จะดูอีกทีนึงว่ามันเรียกชื่อถูกไหมเนาะวันนี้ก็เรียกว่าให้ชมบรรยากาศ ผักป่าในชนบทเมืองของเราเนาะปลูกผัก ในต่างแดนก็มีมะเขือเทศที่เราลงเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะให้ได้รับชมว่าตอนนี้นะปัจจุบันนี้เรามี วิถีชีวิตนะทำอะไรกันบ้างเนาะชีวิตสาวไทยในต่างแดนเนาะกิจกรรมต่างๆเนาะแล้วข้อควรที่จะรู้แล้วก็ข้อควรระวังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การหาแฟนชาวต่างชาติเนาะมี ข้อควรระวังแล้วก็มี เคล็ดลับอะไรยังไงบ้างนะก็ใครรู้เยอะก็จะได้เปรียบเนาะแล้วก็มีผักป่า ในต่างแดนช่วงนี้ประเทศต่างๆก็มีผักเยอะแยะนะจะว่าอดตายไหมก็คงจะไม่อดตายนะ ก็มาแชร์กันแล้วก็ให้ชมบรรยากาศจะได้เลือกถูกว่าคุณอยากจะไปอยู่ประเทศไหนก็เดี๋ยวมาชมบรรยากาศด้วยกันนะไปค่ะ
เนี่ยใบก็จะอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นผักป่า ที่อยู่ที่บ้านของเราอะ ต้นสดมาก
แล้วก็มีผักฟันสิงโตตรงนี้ ผักฟันสิงโตก็มีประโยชน์นะคะจะเป็นกออย่างเงี้ย นะคะอันนี้คือผัก ป่าในบ้านของเราเนาะเดี๋ยวไปดูอีกว่ามีผักอะไรอีกนะคะ ตรงนี้นะอยู่ตรงรั้วบ้านเราเนาะ ผักป่านี่ก็จะเรียกว่าผักตำลึงฝรั่งนะเนี่ย ก็จะมียอดอ่อนๆนี่อันนี้ เอาไปลวกจิ้มได้ค่ะ ต้นอ่อนมากเลยนะ เขาก็ขึ้นเองทุกปีอ่ะ เอาไปทำต้มจืดก็ได้ค่ะเนี่ย แทนผักตำลึงนะคะ ยอดอ่อนมากๆเลยนะ เอาไปทำต้มจืดค่ะ ก็เป็นผักตำลึงเนี่ยเขาก็จะเกิดตรงนี้ เยอะ ทุกปีนะคะ อันนี้ใช้แทน ตำลึงได้เลยวันนี้ได้ผักเยอะเลยค่ะในสวน ทำต้มจืดนะคะ อันนี้ดอกเดซี่ก็เต็มไปหมดเลยนะเรายังไม่ได้ตัดหญ้าเนาะ ก็เลยให้ดูความสวยของธรรมชาติใน ชนบทเมืองของเรานะเสียงนกแล้วก็มีกระรอกด้วยค่ะด้านนู้น นะคะวันนี้ ผักป่าก็มีหลายชิ้นเดี๋ยวเราจะไปส่องตรงนั้นน่าจะเป็นผัก เรียกว่าอะไรนะ ผักตั๊กแตน ผักป่าตั๊กแตน ด้านตรงนู้นเขาบอกว่ามันจะมีสีม่วงๆเนาะ เป็นผักหญ้าตั๊กแตนนะชื่อเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยดอกเขาจะเป็นสีม่วงๆเนาะเนี่ย ยอดอ่อนๆเขาเนี่ย เอาไปกินกับส้มตำก็อร่อยเนี่ย นะคะดอกเขาจะเป็นสีม่วง อุ้ยแล้วก็ ผักฟันสิงโตเต็มไปหมดเลยนะอันนี้ วันนี้ได้ผักหลายชนิดและผักป่าในสวนของเราเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นยอดอ่อนๆ พี่สาวเขาชอบกินเนาะแกรู้จักผักเยอะ มีเม็ดเขาลอยไปเนาะที่ตรงนี้ก็ยังมี เนี่ยค่ะ ดอกเขาสีม่วงอย่างนี้เนาะ เขาจะมีกอ ใหญ่ๆเนี่ยค่ะ วันนี้ได้ผักหลายชนิดเลย แล้วก็เราก็จะมีใบมิ้นท์ผักที่เรารู้จักดีนะแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นผักป่า ที่มันขึ้นอยู่ในสวนของเราเนาะ ยอดอ่อนมากๆเลยค่ะ ยอดอ่อนๆเลยค่ะเนี่ย มีหลายอย่างอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ <laughs> ผักฟันสิงโตนะอันนี้ วันนี้แดดดีค่ะดอกไม้ก็สวย